สวัสดี ที่เราอยู่กับช่องดิชัด Channel 111แล้วมีแขกรับเชิญจากช่อง ผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไปครับช่องเขา มา นี้จะพาไปดูหลุมดำแต่มันมีสองหลุม แต่มันมีสอง ใช่ เป็นอวดหลุมดำไปดูกันเลย ใครที่ชอบอย่าเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดจะไปดู กดให้ช่อง Star Gamer 1.3ด้วย เออแต่เรานี่ มืดแล้วไม่เห็น เอาตายแล้ว โอเค นี่อันนี้คือกำลังแผ่เมตตาไฟฟ้าให้คนอยู่ ใครตามหลังมาเนี่ย ก็คนอื่น มั้งเออคนอื่นตามหลัง โอ้ใช่ เรากำลังตามไปอยู่ โอ้ยมีตังไหนล่ะหลุมดำนี่ไม่ มันเหมือน ใช่ลองเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว หาอยู่อะโอ้ยเข้าไม่ได้เลยโอ้ย ตัวใหญ่เกิน เอ้ยมีตังช่วยยัดเราหน่อยดิช่วยดันเราหน่อย มีตังช่วยดันเราหน่อย เดี๋ยว เข้าได้แล้ว นี่นะท่านผู้ชม นี่ แต่ว่ามันมีอีกภาพหนึ่งเดี๋ยวจะพามาดู เดี๋ยวเรา ไม่มีไม่มีมีแค่หลุมเดียว โอเค ไปไปไป โอ้ยเราละ มีตังมีตังอยู่ไหนเนี่ย ว่าเราจะกลับทางใหม่เลยนะเนี่ย นี้กับทางนี้จำได้อยู่ อ้าว แล้ว แล้วพอมันปิด เอา ไม่ถ้าเราเข้ามาแล้วมันจะปิดนะคะท่านผู้ชม ไม่ ถ้าเราเข้ามาแล้วมันจะปิด มันจะปิด เข้ามาแล้วมันจะปิดให้อัตโนมัติเลย ไม่ต้องปิดประตูเอง โอ้โห ลงไปหมดแล้ว ใช่ ไม่รู้ นี่ทางออกเจอแล้ว ยายอยู่นู่นเปล่า ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องดิฉัน Channel กับสตาร์เกมเมอร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ